สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการสยามโซไซตี้วันนี้อยู่กับดิฉันพรชนกกุหลาบซ้อนค่ะ และในช่วงแรกของเราค่ะ กับช่วงสยามโซไซตี้ช่วงนี้จะมีกิจกรรมดีๆ อะไรเกิดขึ้นกันบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ
ช่วงสยามโซไซตี้ไปกันที่บริษัท Astago Medical Network จำกัด หรือ เอ เอ็ม เอ็น ผู้นำธุรกิจเครื่องมือแพทย์ด้านผิวหนังและความงามมายาวนานกว่า สามสิบเก้า ปี จากกิจกรรม InMode Family Thailand by เอ เอ็ม เอ็น Number two ภายในงานจัดขึ้นในรูปแบบ Exclusive Meeting สุดพิเศษ ที่แขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้ร่วมฟังการบรรยายจากแพทย์ผู้ชำนาญการที่มีประสบการณ์จากหลากหลายประเทศ กับนวัตกรรมที่มาแรงที่สุดเป็นอันดับต้นๆทั้งในประเทศไทยและสหรัฐอเมริกา ภายใต้แคมเปญใหม่ Morpheus eight Love Your Skin แล้วคุณจะหลงรักผิวของคุณ เอ เอ็ม เอ็น นำโดยคุณสารทุนกิติกากุล ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการ
บริษัท Astago Medical Network นะครับหรือ เอ เอ็ม เอ็น นะครับเราทำธุรกิจทางด้านผิวหนังและความงามมากว่า สามสิบเก้า ปีนะครับกับงานวันนี้ครับ InMode Family Thailand by เอ เอ็ม เอ็น นะครับเป็นครั้งที่สองแล้วครับ ครั้งนี้เนี่ยฮะเราจะเปิดตัวเทคโนโลยีตัวใหม่นะครับที่เป็นหัวที่ใช้กับบริเวณรอบดวงตานะฮะที่ชื่อว่า Morpheus แปด Prime Tip นะครับนวัตกรรมของ Morpheus แปด นะครับเป็นนวัตกรรมที่กำลังเป็นที่นิยมในประเทศไทยและในสหรัฐอเมริกานะครับก็สามารถที่จะยกกระชับผิวนะครับในไม่ไม่ว่าจะเป็น ผิวที่บนใบหน้านะครับแล้วก็ร่างกายรวมถึงตัวใหม่ที่บอกมาก็คือทำบริเวณรอบดวงตาได้ครับแล้วก็เราเปลี่ยนในแง่ของแคมเปญนะฮะจะเปลี่ยนหน้ายักษ์ให้กลับมา Fierce Morpheus แปดนะครับเป็นแคมเปญใหม่นะครับ Morpheus แปด Love Your Skin นะครับ และคุณจะหลงรักผิวของคุณด้วย Morpheus แปด ครับทางบริษัท Astago Medical Network นะครับเราก็ คงไว้เพื่อการเฟ้นหานะครับสินค้าที่ดีมีคุณภาพในราคาที่เหมาะสมรวมถึงบริการหลังการขายที่ดีนะครับรวมถึงการสัมมนาต่างๆนะครับเราก็จะมีออกมาต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับสำหรับแพทย์ทั้งต่างต่างชาติและแพทย์ในประเทศไทยนะครับก็ขอขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้นะครับ
แพทย์หญิงอัจจิมาสุวรรณจินดา ผู้อำนวยการศูนย์การแพทย์เมดิไซน์คลินิกผู้มากประสบการณ์ในแวดวงผิวหนัง เป็นทั้งวิทยากรบรรยายงานประชุมวิชาการทั้งในประเทศไทยและนานาชาติ ยังเป็นผู้ริเริ่มการใช้เครื่องมือ BodyTite ด้านศัลยกรรมผิวหนังในโรงเรียนแพทย์ ร่วมเป็น moderator เพื่อสัมภาษณ์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และแนวทางในการทำการรักษาด้วย Morpheus แปด อีกด้วยครับ
เทคโนโลยีอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องของการฟื้นฟูผิวหนังทำให้ผิวหนังมีลักษณะที่อ่อนเยาว์ลงโดยที่ไม่ได้รับการบาดเจ็บเนี่ยก็หรือไม่มี downtime หรือไม่มีการต้องระยะฟื้นระยะพักฟื้นนะคะ ก็จะได้รับความนิยมค่อนข้างมากเลยทีเดียวค่ะคือจริงๆต้องบอกว่า Morpheus แปด เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่ มีความชาญฉลาดมากนะคะ ก็คือสามารถทำได้หลายอย่างนะคะในในการรักษาของเราหนึ่งการรักษาเราสามารถที่จะ ช่วยในการกระชับผิว ช่วยในการทำให้ลดบริเวณที่มีไขมันส่วนเกินนะคะ ผิวหนังที่ มีความไม่เรียบนะคะ อย่างเช่นมีมีแผลเป็นนะคะ อย่างเช่นแผลเป็นจากสิว แผลเป็นจากการผ่าตัด แผลเป็นจากการบาดเจ็บอื่นๆ หรือว่า ลักษณะที่เป็นผิวที่ไม่มีความยืดหยุ่น อย่างเช่นผิวของคนสูงอายุนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ในการรักษาได้ ผิวของคนที่เป็นสิวนะคะ ก็สามารถจะรักษาได้ไม่ว่าจะเป็นสิวอักเสบนะ ก็สามารถที่จะใช้ตัว Morpheus แปด เนี่ยทำการรักษาได้ แล้วก็ที่สำคัญของเขาเนี่ยเขาก็จะมีหัวใหม่ออกมานะคะ ซึ่งเป็นหัว หัว Morpheus ที่เป็น Prime Tip นะคะ ก็คือทิปที่เอาไว้ใช้สำหรับในการกระชับ บริเวณรอบดวงตา เทคโนโลยีที่สามารถที่จะทำการรักษาได้ได้ผลดีโดยที่ไม่ต้องผ่าตัดเนี่ยก็เป็น option หนึ่งเป็นทางเลือกหนึ่งของคนไข้ที่จะแก้ปัญหานะคะไขมันส่วนเกินนะคะ อย่างเช่นไขมันบริเวณใต้ตานะคะ หรือหนังตาที่ตกหรือหนังตาส่วนเกินเนี่ยได้โดยที่ไม่ต้องผ่านการผ่าตัด แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือให้ลักษณะที่เป็นธรรมชาตินะคะ ให้ผลการรักษาที่เป็นธรรมชาติค่ะ
และวิทยากรที่มาให้ข้อมูลในวันนี้อีกสองท่าน มิสเตอร์โมเช่ มิสราฮี ซี อี โอ of InMode ดรสตีเฟน มูฮอลแลนด์ ศัลยกรรมตกแต่งจากประเทศแคนาดาผู้ริเริ่มทำการรักษาด้วย Morpheus แปด Body Tip และล่าสุดเปิดตัว Morpheus แปด Prime Tip ที่สามารถใช้ได้กับ Morpheus แปด ในทุกแพลตฟอร์ม
Well, I know uh, A M N for almost twenty years now. I've been working with A M N for a long time, since two thousand. It's more than twenty years. So I know the team, I know the management, uh, and I know the people that work with them. Uh, A M N carry InMode product on the face, on the body, and, uh, on the eyes. Every new product that we bring to the market, uh, we come to Thailand first in Asia to introduce the product. So I believe A M N is one of the professional, uh, teams in Asia carrying out medical aesthetic, and I'm very glad that they decided to carry InMode.
I get asked a lot, what is the Morpheus eight technology? Think of Morpheus eight as an outside applicator applied to the skin that can then send energy, radio frequency, electrical current, to reduce fat, tighten the skin from the inside out, and remodel the derma. So it's like external body tight liposuction that gives the best skin tightening, the best fat reduction, and the best soft tissue contour without surgery.
The one caveat with the Morpheus is providers, like me, physicians, need to make it comfortable. So the use of topical anesthesia and sometimes injectable anesthesia, like lidocaine, like you're going to the dentist, is the most comfortable way to get external Morpheus eight contouring.
เอ เอ็ม เอ็น ประกาศว่าจะยึดมั่นนโยบายในการดำเนินธุรกิจเครื่องมือแพทย์และความงามด้วยหลัก สาม ประการได้แก่ Reasonable Price ราคาที่เหมาะสม Service Mind บริการจริงใจ และ Long Term Commitment ในส่วนของการดูแลตลอดระยะเวลาหลังการขายด้วยคำมั่นสัญญาอีกด้วยครับ
ได้เห็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ บอกได้เลยว่าทั้งมีสาระแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยล่ะค่ะผู้ชมค่ะ ในช่วงต่อไปของเราค่ะกับช่วงสยามทูเดย์จะมีความน่าสนใจอย่างไรไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ช่วงสยามทูเดย์พากันไปที่จังหวัดปัตตานี สำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดปัตตานี present ปัตตานี Music Festival สองพันยี่สิบสาม ดนตรีวิถีถิ่นกลิ่นอายมลายู หนึ่งเดียวของเทศกาลดนตรีที่นำความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรมมารวมกัน เตรียมพัฒนาและยกระดับกิจกรรมการท่องเที่ยวของจังหวัดปัตตานีให้เป็นที่รู้จัก ดึงดูดนักท่องเที่ยวหวังกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยงานจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณสวนเจ้าทะเล ตำบลรูสมีแล อำเภอเมืองปัตตานี จังหวัดปัตตานี
ในเรื่องของวัตถุประสงค์ของการจัดงานครั้งนี้เอาคอนเซปต์สั้นๆง่ายๆเลยก็คือการจัดให้พี่น้องประชาชนในจังหวัดปัตตานีรวมทั้งพี่น้องจังหวัดข้างเคียงหรือชาวไทยทั้งประเทศเนี่ยได้มาดื่มด่ำกับความสุขและก็มาสัมผัสบรรยากาศที่ดีงามของจังหวัดปัตตานีครับจังหวัดปัตตานีเนี่ยถ้าเรามองในภาพทั่วๆไปหรือฟังจากข่าวเนี่ยทุกคนมักจะมีความรู้สึกถึงในเรื่องของความไม่สงบแต่ถ้าท่านได้มาอยู่มาสัมผัสมาใช้ชีวิตกับเราเอาแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆเพียงวันสองวันเนี่ยแล้วก็ไปดื่มด่ำบรรยากาศตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆหรือแม้กระทั่งแม่เหล็กสำคัญไม่ว่าจะเป็นวัดช้างให้ คือไปกราบสักการะหลวงพ่อทวดหรือศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวนะครับแล้วก็ในที่เป็นอัตลักษณ์ที่โดดเด่นของเราก็มัสยิดกลางปัตตานีตรงนี้เป็นสามที่ที่ส่วนใหญ่ชาวไทยหรือชาวต่างประเทศมาก็จะไปเยี่ยมเยือนแล้วก็ไปชมเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นแม่เหล็กสำคัญนอกเหนือไปจากนี้วิถีชีวิตหรืออัตลักษณ์ของพี่น้องชาวจังหวัดปัตตานีถ้าได้สัมผัสอย่างที่ผมเรียนแล้วครับเป็นชีวิตที่เป็นธรรมชาตินะครับและก็เรียบง่ายและก็มีความเป็นกันเองสำหรับทุกคนที่มาที่นี่พวกเราไม่ได้มีความน่ากลัวแต่อย่างใดแต่ถ้าท่านได้มาสัมผัสผมยืนยันครับผมอยู่ที่นี่มาเป็นปีที่สามยังไม่คิดที่จะไปที่ไหนนะครับเพราะมีความรักและก็มีความประทับใจกับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ปัตตานีและนอกจากนี้ในเรื่องของการจัดงานต่างๆก็เช่นเดียวกันพี่น้องประชาชนในจังหวัดปัตตานีเนี่ยล้วนแล้วแต่ให้ความร่วมมือกับทางจังหวัดหรือทุกฝ่ายแหละครับในในการที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลระหว่างกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือว่าเป็นเรื่องที่อยากจะสื่อไปยัง ผู้ฟังอยู่ในขณะนี้ทุกท่านนะครับว่าปัตตานียินดีต้อนรับท่านครับ
สำหรับกิจกรรมในการจัดงานของจังหวัดปัตตานีครั้งนี้นะครับภายใต้การนำของท่านผู้ว่าพาติมะสริยามูและก็ท่านบริหารท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งสามท่านนะครับก็ได้มีนโยบายที่ต้องการจะให้ คืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของเรานะครับซึ่งเราก็มีการจัดอีเวนต์ตลอดระยะเวลาทั้ง สิบสอง เดือนที่เรามีอยู่เนี่ยเราตั้งใจว่าเราจะจัดกัน สอง เดือนครั้ง สอง เดือนครั้งนะครับซึ่งในครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันครับ สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด นะครับเราจัดกิจกรรมทั้งมหกรรมของดีเมืองปัตตานีและก็ในส่วนของปัตตานี Music Festival นะครับ สองพันยี่สิบสาม ดนตรีวิถีถิ่นกลิ่นอายมาลายูซึ่งเวทีของ Music Festival เนี่ยเป็นเวทีที่เปิดกว้างให้กับทุกเครือข่ายนะครับ stakeholder ต่างๆเนี่ยเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันนะครับจะเห็นว่ากิจกรรมตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด นั้นเป็นกิจกรรมที่ล้วนแล้วแต่มาจากภาคีเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีไม่ว่าจะเป็นในส่วนของวัฒนธรรมจังหวัดปัตตานีพัฒนาชุมชนจังหวัดปัตตานี ชมรมผู้ประกอบการร้านอาหารชมรมกาแฟนะครับชมรมอาณาชีพจังหวัดชายแดนภาคใต้รวมไปถึงกลุ่มน้องๆเยาวชนที่ต้องการใช้เวทีเพื่อการแสดงออกนะครับนี่คือเวทีของ Music Festival ที่เปิดโอกาสให้กับทุกๆคนได้มาร่วมใช้ร่วมทำกิจกรรมเพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าปัตตานีนั้นมีดีมีความพร้อมและก็เป็นจังหวัดที่คิดว่าถ้านักท่องเที่ยวนะได้แวะมาเยี่ยมชมแล้วคุ้มค่าต่อเม็ดเงินที่จะจ่ายออกไปอย่างแน่นอนครับ
สำหรับกิจกรรมในงานประกอบด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย อาทิการประกวดอาณาชีต The Voice ASEAN The Voice Thailand The Voice Kids การประกวดวงดนตรีเยาวชนปัตตานี Music Contest การประกวดร้องเพลงลูกทุ่งพร้อมแดนเซอร์ การประกวด Teen Dancercise ประกวดการทำกาแฟ ประกวดรถสกูตเตอร์คลาสสิก และพบกับศิลปินชื่อดัง วง ที ที วงฟีนิกซ์ อาลีฟ อดีตนักร้องนำวงพาราต้า อูพันทาง สมชายนินศรี เอมม่าเดอะโกลเด้นซอง การออกร้านจำหน่ายสินค้า อาหารอาภรณ์วินเทจ ชมรมกาแฟปัตตานี Coffee Art ปัตตานี ชมรมรถสกูตเตอร์คลาสสิกปัตตานี และกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมาย
ในช่วงต่อไปของเรานะคะกับช่วงสยามอัปเดต ช่วงนี้จะมีกิจกรรมและงานอีเวนต์ดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ
ช่วงสยามอัปเดต เริ่มงานแรกกันที่กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข จากกิจกรรมรณรงค์วันไอโอดีนแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมลงนามความร่วมมือการขับเคลื่อนการดำเนินงานควบคุมและป้องกันโรคขาดสารไอโอดีน ร่วมกับกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานควบคุมและป้องกันโรคขาดสารไอโอดีนในชุมชนหมู่บ้านทั่วประเทศ โดยเน้นที่หญิงตั้งครรภ์เพื่อสร้างพัฒนาการที่ดีในเด็กไทย ภายใต้หัวข้อแม่ตั้งครรภ์ขาดไม่ได้ไอโอดีน
การจัดงานในวันนี้มีส่วนที่สำคัญที่อยากสื่อสารให้กับพี่น้องประชาชนเห็นถึงความสำคัญของไอโอดีนนะครับของพี่น้องประชาชน เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ย ภาวะขาดสารไอโอดีนเนี่ย ที่แต่เดิมเรารู้จักกันในเรื่องของโรคคอพอกเนี่ยผมใช้คำว่าลดน้อยลงจนผมใช้คำว่าเกือบจะหมดไปนะครับยกเว้นว่าบางพื้นที่นะครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือการขาดสารไอโอดีนยังคงมีอยู่เพียงแต่ว่ามันเป็นสภาพที่อยู่ภายในนะครับเพราะว่าส่งผลทั้งในแง่ของหญิงตั้งครรภ์นะครับเด็กที่เกิดมานะครับตลอดจนในเรื่องของคนทำงานคนวัยเรียนซึ่งมีผลต่อทั้งในเรื่องของสัมฤทธิผลการเรียนและก็ผลิตภาพของของการทำงานเพราะนั้น ในวันนี้นะครับเราได้ร่วมมือกับกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะครับทางด้านนี้ ราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์แห่งประเทศไทยตลอดจนในส่วนของพี่น้องชาวอสมนะครับผ่านทางสมาคมชมรมนะครับซึ่งมีอยู่ในทุกจังหวัดและก็ภาพรวมของประเทศนะครับในการรณรงค์สื่อสารและก็ประชาสัมพันธ์นะครับให้พี่น้องได้มีความรู้ความเข้าใจนะครับและก็ตระหนักถึงคุณค่าทางโภชนาการของไอโอดีนนะครับที่จำเป็นที่ต้องบริโภคไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของเกลือเสริมไอโอดีนนะครับตลอดจนในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์ที่มีการเสริมไอโอดีนเข้าไปไม่ว่าจะเป็นเกลือเสริมไอโอดีนนะครับหรือเครื่องปรุงรสต่างๆนะครับเพราะนั้นก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเราดำเนินการภายใต้ระบบดิจิทัล นะครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มนะครับไอโอดีนนะครับซึ่งเป็นการบูรณาการหลายหน่วยนำเข้าข้อมูลนะครับเพื่อมาวางแผนและก็จัดการในส่วนของปัญหาไอโอดีนขณะเดียวกันนะครับพี่น้องชาวอสมก็ได้ใช้ Smart อสมนะครับที่เป็นแอปพลิเคชันในการสื่อสารนะครับสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพที่เราเรียกว่า Health Literacy กับพี่น้องประชาชนครับ
ไอโอดีนเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานของฮอร์โมนของต่อมไทรอยด์นะคะ ทีนี้ถ้าหากว่าหญิงตั้งครรภ์ขาดไอโอดีนเนี่ยขาดเรื่องของฮอร์โมนของต่อมไทรอยด์เนี่ยก็จะต่ำเกินไปค่ะ ทีนี้เด็กหญิงตั้งครรภ์ที่มีฮอร์โมนต่อมไทรอยด์ต่ำเนี่ยผลของการตั้งครรภ์ก็จะไม่ดีนะคะ นอกเหนือจากผลของลูกแล้วนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดการคลอดก่อนกำหนดนะคะ หรือเด็กทารกตัวตัวน้ำหนักน้อยค่ะ แล้วก็ยังมีเรื่องของความดันสูงเกิดขึ้นได้นะคะ โรคลอกตัวก่อนกำหนดเนี่ยเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ ทีนี้อีกอีกอย่างหนึ่งที่เมื่อกี้ท่านอธิบดีก็ได้เน้นไปแล้วเรื่องของว่าผลต่อทารกในครรภ์นะคะ ผลต่อทารกในครรภ์เนี่ยเนื่องจากว่า เด็กในครรภ์เนี่ยจะต้องอาศัยฮอร์โมนของไทรอยด์จากคุณแม่ด้วยนะคะ แล้วก็ฮอร์โมนไทรอยด์ในทารกในครรภ์เนี่ยก็มีความสำคัญอย่างที่ท่านอธิบดีพูดไปก็คือพัฒนาการของระบบประสาทค่ะ การเจริญเติบโตของร่างกายด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรื่องของฮอร์โมนของไทรอยด์จากในของทารกในครรภ์ต่ำเกินไป ซึ่งก็เป็นผลมาจากว่าไอโอดีนของแม่ที่ต่ำเกินไปเนี่ยค่ะก็จะทำให้ผลเสียต่อทารกเนี่ยมีได้เรื่องของการพัฒนาการนะคะ แล้วอาจจะรวมไปถึงพัฒนาการหลังคลอดด้วยค่ะ ก็คงจะมีความสำคัญ ทีนี้ทางด้าน สูตินรีแพทย์นะคะก็อาจจะมีส่วนช่วยหรือว่าน้องๆอสมเองคือคือมันก็คงลงไปถึงในระดับท้องถิ่นที่อาศัยเรื่องของน้องๆอสมนั่นก็คือการที่ช่วยกระตุ้นให้คุณแม่ตั้งครรภ์ได้รับยาบำรุงที่มีไอโอดีนนะคะ
สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายในระบบวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ผนึกกำลังภาคเอกชน นำโดยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย แถลงข่าวการจัดงานมหกรรมส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากงานวิจัยและนวัตกรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไทยอัพแฟร์ สองพันยี่สิบสาม ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ รอยัลพารากอนฮอลล์ ห้า ศูนย์การค้าสยามพารากอน ปรากฏการณ์ครั้งสำคัญของวงการวิจัยและนวัตกรรมที่รวบรวมผลงานนักวิจัย ผู้ประกอบการ และหน่วยงานในระบบนิเวศที่มีกลไกสนับสนุนภาคธุรกิจกว่า หกสิบ หน่วยงานมาไว้ในที่เดียวกัน พร้อมตั้งเป้าหมายการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับภาคเอกชน และสร้างผลกระทบทางเศรษฐกิจจากงานวิจัยและนวัตกรรมเป็นรูปธรรม
เราอยากเห็นว่าการจัดงานในครั้งนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับ ภาคเอกชนจริงๆเลยจัดงานในสามธีมสำหรับปีนี้นะคะก็คือในเรื่องของการแพทย์และสุขภาพเรื่องเกษตรอาหารมูลค่าสูงและเรื่อง Net Zero นะคะทั้งนี้เราคาดหวังว่าทั้งสามธีมนี้จะเป็นการตอบโจทย์ กับภาคเอกชนด้วยเพราะว่าทั้งสามเรื่องเป็นเรื่องที่มีศักยภาพและมีความสำคัญมีโอกาสสำหรับประเทศไทยที่จะพัฒนา ธุรกิจเศรษฐกิจอุตสาหกรรมไปในมุมทิศทางนี้นะคะอันนี้ก็คือกลุ่มเป้าเป้าหมายแรกที่สำคัญที่สุดนะคะ
ในงานครั้งนี้เนี่ยผมคิดว่าผู้ประกอบการ ซึ่งเราเองเนี่ยต้องการที่จะสร้างความสามารถในการแข่งขัน นะครับการหานวัตกรรมในการที่จะเสริมสร้างทำให้ผู้ประกอบการโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี ของเราเนี่ยสามารถที่จะผันตัวเองจาก เอส เอ็ม อี ธรรมดาไปเป็น Smart เอส เอ็ม อี ซึ่งเราก็เน้นในสามเรื่องนะครับหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของ Innovation หรือนวัตกรรม ซึ่งงานการที่นำเอางานวิจัยและนวัตกรรมเนี่ยมาต่อยอดนะครับแล้วก็มาให้กับผู้ประกอบการได้ใช้เพื่อเสริมสร้าง ความสามารถในการแข่งขันเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก
บริษัท บิ๊กซี ซูเปอร์เซ็นเตอร์ จำกัดมหาชน ร่วมกับพันธมิตรผลิตภัณฑ์นมพร้อมดื่มชั้นนำของไทย สิบหก บริษัท สิบแปด แบรนด์ รวมพลังจัดงาน World Milk Day วันดื่มนมโลก at Big C ปีที่ แปด Big C สนับสนุนให้คนไทยแข็งแรง มีสุขภาพดี ดื่มนมดีมีคุณภาพ เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา จำนวนรวม หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันแปดร้อยหกสิบ กล่อง มูลค่า หนึ่งล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง บาท ให้กับสถานสงเคราะห์และโรงเรียนในต่างจังหวัด ได้แก่ สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนพญาไทสถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการ บ้านเฟื่องฟ้า สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนปากเกร็ด และโรงเรียนในต่างจังหวัด สามสิบ โรงเรียนครับ
ต้องบอกว่าทาง Big C ห้างคนไทยหัวใจคือลูกค้านะคะจริงๆเราเนี่ยตระหนักถึงความสำคัญของการรณรงค์ให้ คนไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กไทยเนี่ยดื่มนมกันมากขึ้นนะคะเพื่อที่จะส่งเสริมให้มีสุขภาพดีแล้วก็มีพัฒนาการที่เหมาะสมนะคะ โดยกิจกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยคือเราร่วมกับพันธมิตรคู่ค้านะคะที่เป็นแบรนด์ชั้นนำของผลิตภัณฑ์นมของเมืองไทยนะคะถึง สิบหก บริษัท สิบแปด แบรนด์นะคะเราจัดงาน World Milk Day ซึ่งปีนี้ก็จัดเป็นปีที่ แปด แล้วที่ Big C นะคะแล้วก็ในโครงการนี้เราก็ได้ร่วมกันนะคะว่าทุกๆการซื้อนะคะนมผลิตภัณฑ์นม ยู เอช ที ใดๆก็ได้นะคะหนึ่งลังนะคะเราก็ร่วมบริจาคหนึ่งกล่องซึ่งปีนี้เราค่อนข้างประสบความสำเร็จนะคะเรารวบรวมนมได้ถึงมากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น กล่องนะคะเพื่อที่จะต้องบอกว่ามูลค่าค่อนข้างมากเลยเกือบล้านแปดนะคะส่งมอบต่อให้กับสถานสงเคราะห์นะคะสามสถาน สามสถานที่นะคะแล้วก็ยังมีโรงเรียนในต่างจังหวัดอีกสาม สามสิบโรงเรียนนะคะ
ไปต่อกันที่วงการกีฬาอย่างบาสเกตบอลลีกอาชีพกันครับ กับ Thailand Basketball League สองพันยี่สิบสาม หรือ ที บี แอล สองพันยี่สิบสาม เตรียมกลับมาระเบิดความมันอีกครั้งกับ สิบ สโมสรสุดแกร่ง เพื่อร่วมพัฒนาวงการกีฬาบาสเกตบอลไทยไปสู่สากล ร่วมชิงชัยอย่างคึกคัก โดยมีโหเรือใหญ่อย่างสมาคมกีฬาบาสเกตบอลอาชีพไทย ย้ำชัดปีนี้ไม่มีทีมเต็ง ทุกทีมจะต้อง draft ตัวผู้เล่นทั้งในไทย เอเชีย และระดับโลก เข้าทีมใหม่ทั้งหมด ชิงชัย ห้า จังหวัด หนึ่ง กรกฎาคมถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ พร้อมอีกหนึ่งความพิเศษประจำปีนี้คือการประกวด Ellie Present ที บี แอล สองพันยี่สิบสาม ชิงทุนการศึกษารวมกว่า หนึ่งแสน บาท เชิญสาวสวยระดับอุดมศึกษาที่กล้าพูด กล้าแสดงออก และชื่นชอบในกีฬาบาสเกตบอลจากทั่วประเทศไทย ร่วมชิงชัย ร่วมลุ้นสาวสวยคนใดจะคว้าตำแหน่ง Miss Popular ที บี แอล Contest สองพันยี่สิบสาม เพียงหนึ่งเดียวไปครอง
การแข่งขันปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ สิบ ของรายการ ที บี แอล นะครับ แล้วเราก็มีการแข่งขันที่ต่างต่างจังหวัดนะครับ ถือว่าก็ถือว่า ห้า จังหวัดก็มีโคราชนะครับ แล้วก็สุพรรณบุรี ราชบุรี ชลบุรี แล้วก็กลับมาชิงชนะเลิศที่กรุงเทพที่อาคารนิบุตรนะครับ ในส่วนของการแข่งขันปีนี้เลยเนี่ยก็ถือว่าเป็นสีสันสำหรับสโมสรทุกสโมสร ที่ไม่สามารถที่จะคาดเดาเกมการแข่งขันได้ว่าใครจะเข้าไปชิงนะครับ นักกีฬาทั้งหมดเลยเนี่ย ของเวิร์นกับอาเซียนเนี่ยเรา draft โดยตรงเลย ดังนั้นเลยเนี่ย ไม่สามารถที่จะไปกำหนดทิศทางของตัวผู้เล่นได้ว่าจะต้องไปอยู่ทีมไหน มีบางทีมเนี่ย draft ไปสองสามรอบนะครับ จากผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยหมุนเวียนกันไปนะครับ ดังนั้นเลยเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็น ปีแห่งอนาคตนะครับสำหรับรายการ ที บี แอล ที่เราจะก้าวไปสู่ นักกีฬาอาชีพอย่างแท้จริงนะครับ เราคิดว่า เป็นการส่งเสริมอาชีพให้คนไทยได้มีโอกาสก้าวไปสู่สังคมโลกภายนอกของกีฬาในภูมิภาคอาเซียน
บริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชน ทาง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ทุ่มเงินกว่า สองร้อย ล้านบาท จัดงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์อย่างเป็นทางการ อย่างยิ่งใหญ่สมศักดิ์ศรี โดยคว้า ห้า คนดังในทุกวงการ อย่างตูนบอดี้สลัม นมกัญชัย แจ๊สปุ๊กนิก บัวขาวบัญชาเมฆ และพรีเซนเตอร์หญิงเพียงหนึ่งเดียวลำไยไหทองคำ โดยภาพยนตร์โฆษณาของ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ มีการวางคอนเซปต์ปลุกพลังให้ผู้อื่นเอาชนะอุปสรรคในสไตล์ของแต่ละคน ที่ครั้งนี้ลงทุนทำภาพยนตร์โฆษณาถึง เจ็ด เวอร์ชันทีเดียวครับ
ก็ผมส่วนตัวผมเองตื่นเต้นมากนะครับ เพราะว่าได้ได้ร่วมงานกับ พี่ๆที่เป็นไอดอลของแต่ละแต่ละวงการนะฮะก็ มาเป็นพรีเซนเตอร์ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ มาหลายปี แต่ปีนี้เป็นปีที่ตื่นเต้นที่สุดเลยครับ ก็จริงๆแล้วเราวางแผนที่จะเดินทางไปพบกับแฟนๆ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ทั่วประเทศนะครับ อาจจะเป็นในรูปแบบของ เอ่อคอนเสิร์ตหรือเป็นรูปแบบไหน ซึ่งเรากำลังคิดกันอยู่ แล้วก็ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยน่าจะเป็นกิจกรรมที่ทุกคนมีความสุข แล้วก็ได้รับพลังงานดีๆไปจาก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็รอเอ่อที่จะประกาศให้ทุกคนทราบเร็วๆนี้ครับ ตัวตัวคนเล่นเองตัวคนบนเวทีเองเนี่ยก็คิดถึงการการเดินทางออกไปเจอกับแฟนๆ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ทั่วประเทศเหมือนกัน ก็คิดว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีในปีนี้ครับ ที่จะ ได้พา ทุกๆคนไปไปเจอกับทุกๆคนด้วยครับ
ดีคอเจน ตอกย้ำจุดยืนเคียงข้างคนไทยให้มีแต่วันดีๆ ล่าสุดคว้าตัวนักแสดงหนุ่มฮอตขวัญใจออเจน บูพงษ์ที่วัดตั้งวันเจริญ ขึ้นแทนพรีเซนเตอร์ใหม่ เดินหน้าจัดกิจกรรมสนับสนุนทุกคนทุกวัยใส่ใจสุขภาพทางเดินหายใจ พร้อมสู้ชีวิตในทุกสถานการณ์ อีกทั้งมีสุขภาพกายใจดี ตรงตามคอนเซ็ปต์ และคาดหวังว่าแคมเปญนี้จะได้รับการตอบรับที่ดีเหมือนเช่นแคมเปญสื่อสารอื่นๆที่ผ่านมาอีกด้วยครับ
วันนี้ก็สนุกมากครับ ก็ต้องขอบคุณดีคอเจนครับที่เลือกให้ผมมาเป็นพรีเซนเตอร์กับดีคอเจนนะครับ ก็ได้มาร่วมมีวันดีๆกับทุกๆคนครับ ดีใจครับ แล้วก็ตื่นเต้นมากเมื่อกี้ วันดีๆแบบบูบูรู้สึกว่าเป็นวันที่เราได้มาสร้าง moment กัน เรียกได้ว่าเรามามอบความสุขให้กัน ได้มามอบรอยยิ้มให้กันครับ ต้องบอกกันว่าดีคอเจนกับบูเนี่ยบูรู้สึกว่า บูมีความคุ้นเคยกับดีคอเจนมาก เพราะว่าตั้งแต่เด็กแล้วอย่างเงี้ยครับที่เราโตมาเราก็โตมากับดีคอเจนเพราะว่าเป็นยาประจำบ้าน เวลาที่ผมป่วยหรือว่าคนในครอบครัวป่วยอย่างเงี้ยครับก็จะมีก็จะทานยาดีคอเจนนี่แหละครับถ้าผมรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวรู้สึกปวดหัว ผมก็จะทานดีคอเจนพรุ่งนี้ก็จะดีขึ้นแล้วก็ลุยงานต่อได้ครับยังไงก็ฝากดีคอเจนด้วยนะครับสำหรับใครที่มีอาการรู้สึกว่าตัวเองเป็นหวัดน้ำมูกไหลปวดศีรษะหรือว่าเป็นไข้ก็ให้รีบทานยาดีคอเจนนะครับ
ไปต่อกันที่พิธีแถลงข่าวและกิจกรรมอบรมสัมมนา Tourism Transform โครงการ เอส เอ็ม อี Restart ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เตรียมพร้อม เอส เอ็ม อี สู่การท่องเที่ยววิถีใหม่ เชื่อมโยงชุมชน สร้างรายได้แบบยั่งยืน โดยดร.วีรพงษ์มาลัย ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม สสว และนายชำนาญศรีสวัสดิ์ ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สทท ณ โรงแรม ดิ เอมเมอรัลด์ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สอง พันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาครับ
สิ่งที่เราทำงานร่วมกัน Restart เนี่ยเราเราเราพยายามอุดช่องว่างต่างๆให้กับผู้ประกอบการทางด้านกลุ่มท่องเที่ยว ซึ่งเราเห็นว่าตอนนี้ผู้ประกอบการท่องเที่ยวเริ่มมีศักยภาพ เริ่มมีการเติบโตแล้ว และเป็นโอกาสหลังจากที่เราเจอโควิดมานาน เราตอบสนองกับนโยบายของรัฐบาลนะครับ โดยเฉพาะตอนนี้ทางรัฐบาลให้ความสำคัญกับเรื่องของผู้ประกอบการรายย่อย หรือเราเรียกว่าไมโครซึ่งแน่นอนครับโดยนโยบายของสสวเองเนี่ยเราดูแลทั้ง เอ็ม เอส เอ็ม อี M ก็คือ Micro เอส เอ็ม อี S ก็คือ Small แล้วก็ Medium แต่วันนี้เราจะเห็นว่าผู้ประกอบการ สามจุดสอง ล้านรายเนี่ยเป็นไมโครถึง สอง ประมาณ สองจุดแปด สองจุดเก้า ล้านราย ซึ่งไม่น้อยเลย ดังนั้นกลุ่มผู้ประกอบการท่องเที่ยวที่มีอยู่ในกลุ่มไมโครมีจำนวนมาก ดังนั้นเราจะทำยังไงให้กลุ่มไมโครนี้ได้มีโอกาส โดยเฉพาะทางด้านภาคท่องเที่ยว ก็จึงเป็นแนวคิดเพิ่มเติมอีกว่า เอ๊ะ สสว เราควรจะทำงานในเชิงบูรณาการการทำงานมากขึ้น นอกจากวันนี้เรามีสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเป็นปาร์ตี้หลักแล้ว เราก็ได้ เรียนเชิญทางวช และอปท นะครับ ซึ่งก็เป็นหน่วยงานที่เป็นภาคีเครือข่ายที่สำคัญ วช ก็เป็นหน่วยงานที่ทำเรื่องของการวิจัย โดยเฉพาะวิจัยในเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชน เขามีเรื่องอื่นเยอะแยะครับ แต่วันนี้เรามีในเรื่องของ part ของท่องเที่ยวชุมชนที่วช ได้ไปลงทำงานวิจัยกับสถาบันการศึกษาในพื้นที่ทั่วประเทศ เราจึงได้เห็นว่า เอ๊ะ มันมีชุมชนหลายชุมชนเลย ที่เราวช เข้าไปช่วยแล้วเนี่ยจะเป็นต้องพัฒนาต่อ เช่นเดียวกับอปทครับ องค์กรอปทชัดเจนอยู่แล้วเพราะพื้นที่ท่องเที่ยวพิเศษ ก็ยังเป็นสิ่งที่จะมีกลุ่มผู้ประกอบการทั้งพื้นที่ท่องเที่ยวพิเศษที่จะมาร่วมกัน ก็เลยเกิดเป็นสิ่งที่เราจะมาทำงานร่วมกันปาร์ตี้ในสี่ปาร์ตี้ในวันนี้เป็นหลักๆนะครับ วันนี้เราจึงได้เชิญทางวช และอปทมาร่วมด้วยนะครับ อันนั้นก็คือเป็นแนวคิดหลักนะครับที่สสวเราร่วมกับสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยในวันนี้ได้เกิดเป็นโครงการ Restart แล้วก็ค่อนข้างหวังผลด้วย
หลังจาก Kick Off นะครับเมื่อตอนภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์มาถึงวันนี้เราก็วิเคราะห์ว่าเราควรจะเดินหน้าต่ออย่างไรนะครับคนตัวกลางตัวใหญ่ค่อนข้างไปได้แล้วนะครับใจตรงกันกับสสวนะครับอยากจะช่วยคนตัวเล็กนะครับเราก็ เชื่อว่า สี่เติมที่ยังต้องการอยู่นะครับเติมทุนนะครับเติมความรู้เติมลูกค้าและเติมนวัตกรรมนะครับซึ่งเราเดินหน้านโยบายอย่างนี้มาตลอดนะครับเที่ยวนี้นะครับเรากระจายกว้างขึ้นนะครับเป็นเสียงเรียกร้องของทั่วประเทศเลยถึงสิบจังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับเพื่อจะไปดูแลส่งเสริมสนับสนุนความรู้นะครับด้านดิจิทัลด้านนวัตกรรมต่างๆเพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการเดินหน้านะครับพัฒนาตัวเองนะครับและยังเชื่อมโยงเครือข่ายสู่เจ็ดฐานรากไม่ว่าชุมชนอย่างน้อยที่สุด สิบห้าถึงสามสิบ ชุมชนที่พวกเราจะช่วยโดยสภาอุตสาหกรรมเรามีโครงข่ายอย่างเช่นบริษัทนำเที่ยวในกรุงเทพจำนวนมากนะครับเราต้องการให้บริษัทเหล่านี้นะครับช่วยขายแขกนะครับกระจายลงสู่ชุมชนแต่ชุมชนนั้นต้องเป็นชุมชนที่เวลดันแล้วนะครับดีแล้วเยี่ยมแล้วนะครับเราก็เลยต้องจัดโครงการเติมความรู้วันนี้ครับ
ปิดท้ายกันที่การเดินหน้าเต็มสูบเปิดฉากความยิ่งใหญ่ Bangkok Auto Salon สองพัน ยี่สิบสาม มหกรรมแสดงและจำหน่ายยนตกรรมพร้อมอุปกรณ์แต่งรถยิ่งใหญ่ที่สุดในอาเซียน โดยบริษัทคอนโนแอนด์นัทจำกัด ในเครือบริษัทสยามสปอร์ตซินดิเคตจำกัดมหาชน ได้รับลิขสิทธิ์จากบริษัทซังเอคอร์ปอเรชั่นจำกัด ผู้จัดงานโตเกียวออโตซาลอนประเทศญี่ปุ่น พบคันจริง หก สุดยอดรถแต่งระดับโลก บริษัทรถยนต์ รถจักรยานยนต์ อุปกรณ์ตกแต่ง ทุ่มจัดเต็มโปรโมชั่นใหม่ แรง โดนใจ พบโซนใหม่และกิจกรรมมากมายให้ได้ลุ้นรับของรางวัล ตอบทุกไลฟ์สไตล์ของคนรักรถแต่ง เริ่มแล้ววันนี้ถึงวันที่ สอง กรกฎาคม อาคาร Challenger Hall สาม เมืองทองธานี
ได้เห็นบรรยากาศงานอีเวนต์และกิจกรรมที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ บอกได้เลยว่าน่าไปเที่ยวน่าชมทุกๆงานเลยละค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้ฝ้ายก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะ และกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับรายการสยามโซไซตี้เวลาเดิมแบบนี้ทางช่อง แปด สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ